ข้าวเหนียวกข20ข้าวเหนียวพันธุ์ดีเพื่อเกษตรกรไทยข้าวเหนียวกข20เป็นผลงานการพัฒนาของกรมการข้าวเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างข้าวเหนียวกข6ซึ่งมีคุณภาพการหุงต้มและรสชาติที่ดีมาเป็นพันธุ์แม่และข้าวเหนียวพันธุ์หางยี71ซึ่งเป็นพันธุ์ที่มีอายุสั้นและมียีนต้านทานต่อโรคไหม้มาเป็นพันธุ์พ่อลักษณะเด่นของข้าวเหนียวกข20คือเป็นข้าวเหนียวที่ไวต่อช่วงแสงมีอายุเบาเก็บเกี่ยวได้เร็วสามารถเกี่ยวได้ในช่วงปลายตุลาถึงต้นพฤศจิกายนของทุกปีลักษณะต้นแข็งแรงทรงกอตั้งความสูงประมาณ142เซนเท่านั้นลำต้นค่อนข้างแข็งก็เลยไม่หักล้มใบสีเขียวปลายใบตั้งคอรวงสั้นครับผมให้ผลผลิตที่ดีผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 498 กิโลกรัมต่อไร่ทนทานต่อโรคไหม้ในระยะกล้าโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือเมื่อสีแล้วจะให้ข้าวสารคุณภาพดีเมื่อนึ่งสุกให้สัมผัสนุ่มมีกลิ่นหอมคล้ายข้าวเหนียวกข6เหมาะกับพื้นที่นาที่ฝนหมดเร็วหรือพื้นที่นาดอนครับผมท่านใดกำลังตามหาข้าวเหนียวดอเอาไว้ใส่นาดอนที่น้ำหมดเร็วกข20คือทางเลือกที่ดีครับผม